พุทธังธัมมังสังฆังนะพุทโธธัมโมสังโฆ นิสมักนังเสยโยใคร่ควรก่อนแล้ว จึงทำดีกว่า สุขกายสบายใจเนาะ สบายใจ สุขกายด้วยสุขกายด้วยสบายใจด้วย ขอมีหัวจิตหัวใจที่ใฝ่ธรรมะมีธรรมะ ก่อบุญสร้างกุศลขึ้นให้มันเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของแต่ละ ท่านแต่ละคนเนาะ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอันนี้ เรามองเห็นแล้วโดยสายตาก็ดี เห็นแล้วก็นำมา สายตาที่เราเห็นมันชุ่มฉ่ำก็นำมาสู่หัวจิตหัวใจ เสียงที่ดีๆหรือไม่ดีก็ดี เราต้องกลั่นกรอง เสียงนินทาเราไม่ชอบ แต่เราก็คิดว่าคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก